คืนหลอนออนดิสคอร์ด ครับ มีประเด็นคุยวะ
ยังไงวะ
เพื่อนเราอะ
เออ
เพื่อนเราอะ
อืม
มันไปหา job แบบประกาศรับพนักงานแบบ work from home อะ
อา เออ ๆ ๆ
เออก็คือก็คือจุดขายก็คือแบบว่าให้ทำงานอยู่บ้านใช่ไหมแต่ว่าเงินเดือนก็จะลดลงมา
ใช่ อา นิดหนึ่ง อืม
เหมือนแบบไม่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยรับบีฟทำงานออนไลน์กันพวกกราฟิกอะไรก็ก็จะสามารถทำงานแบบนี้ได้ใช่ไหมไม่ต้อง work เข้าออฟฟิศเออแต่ว่าเงินเดือนมันก็จะลดลงมาเหมือนเหมือนเป็นฟรีแลนซ์เป็น
อืม
job แบบ contract แบบรายเดือน
อืม
สามเดือนหกเดือนอะไรเงี้ย
ว่ากันไป
เออเออไม่ใช่พนักงานบรรจุทีนี้ไอ้เพื่อนเราอะ
อืม
ไปสมัครใช่ไหม
อะฮะ
ก็ก็เห็นคนประมาณหนึ่งเหมือนแบบไปสัมภาษณ์ก่อนอะเออว่าจะผ่านเนี่ยผ่านแล้วจะเลือกใครอะไรเงี้ยก็ก็เห็นคนนั่งรออยู่หน้าห้องประมาณหนึ่งแล้วก็ไปไปมามาพอถูกเรียกเข้าไปคุยปั๊บเนี่ยรู้สึกเอ๊ะแปลกๆเว้ย
อืมๆ อืม ยังไงวะ
เออคือตำแหน่งเขารับ graphic designer ใช่ไหม
อืม
พอเขาเข้าไปปั๊บเนี่ยเหมือนจะแบบให้ให้ขายสินค้า
เฮ้ เดี๋ยวนะ
เออซึ่งซึ่งมันก็มีความงงประมาณหนึ่งแบบคือไม่ได้พูดถึงเนื้อ graphic design นะเว้ย
อืม
เออว่า scope งานกราฟิกต้องทำอะไรทำงานอยู่บ้าน rate เท่าไหร่อะไรเงี้ยเอองานวันหนึ่งกี่ชิ้นไม่ได้พูดถึงนะพูดเหมือนแบบเหมือนแบบเหมือนล่อคนให้มาซื้อสินค้าก็ไปขายอ่ะ
อา อา ๆ ๆ เหมือนให้เขาไปฟังหรือว่าอะไรอย่างงี้
เออเหมือน
เออ ๆ
เออเหมือนเป็นเป็นการขายของเหมือนขายแบรนด์เหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แล้วก็อ่าเอาสินค้านั้นไปไปขายขายแล้วเหลือให้ค่าคอมอะไรมาเนี้ย
อือ ๆๆ
ไม่ไม่ไม่รู้ detail เยอะมากนะแต่ว่าไอ ad ที่เขารับสมัครงานอะคือแม่งแบบดูดู clean มากดูมืออาชีพมากเว้ย
จริงเหรอ?
แบบเหมือนเออก็เหมือนเหมือนรับพนักงานกราฟิกจริงๆอะที่แบบ work from home อะไรเงี้ย
เออ
แต่คือนั่นคือด่านหน้าไงแต่พอเนื้อในจริงคืออยากให้คนไปไปช่วยขายของเหมือนเออถ้าคุณเอาสินค้าเราไปขายแล้วถ้าเกิดว่าขายออกแล้วได้ค่าคอมเท่านี้เท่านี้เท่านี้เออคือไม่ได้พูดถึงในกราฟิกแต่ว่าเหมือนแบบเปิดประตูบานแรกให้ให้เข้าไปหาแบบส่วนตัวแล้วก็จะมีมีไอไอคนที่คิดว่าเรียกสัมภาษณ์อ่ะก็จะเป็นคนที่แบบว่าแบบวาทศิลป์ดีๆหน่อยเข้าใจไหม
อืม อา อา
วาทศิลป์แบบเออแบบว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลังนะเรื่องงงเรื่องงานเนี่ยแต่ว่ามีโปรเจกต์นี้
อืม
อะไรทำนองนั้นอ่ะแล้วก็จะมีความแบบเฮี้ยอะไร <laughs> คือคือมันทำก็เสียเวลาใช่ไหมคือเหมือนหวานอะหวานอะแบบอ่ะสมมติว่ามีคนมาวันนี้ประมาณสิบคนใช่ไหมแบบหวานติดทั้งสองคนก็ถือโอเคแล้วแบบอ๋อไหนๆก็มาแล้วอ่ะลองฟังดูหน่อยอะไรเงี้ย
เออ ๆ ๆ เข้าใจ อืม อือ ๆ ๆ ๆ
เออมันก็แค่เหมือนว่ามีจะพูดว่าเฮี้ยมัน <laughs> คือมัน
เหมือน เออ เหมือนแบบ ตกคนให้ให้เข้าไปอะ
มันเสียเวลา
เออ ใช่
ใช่แล้วบางคนเขาลางานมาเพื่อจะเอางาน work from home
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจแต่ต้องมาแบบ
เออแล้วแล้วต้องคนรู้สึกยังไงวะเข้าไปแล้วเอ้าแล้วทำไมกูต้องมาขายของกูจะมาทำกราฟิก
อืม
<laughs> ไม่เข้าใจเออแม่งแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คือ คือกูรู้สึกว่าแบบถ้า ถ้าจุดเริ่มต้นมันมาแบบตั้งใจให้เราเข้าใจผิดแบบเนี้ย อืม <tsk> มันรู้สึกว่าแบบมันใช่เหรอวะ
เออ
เอ๊ะ เลยอะ
ใช่เราพูดเราพูดแล้วโมโหก็คือประมาณนั้นแบบว่าแบบถ้าโพสแบบเออมันมาคุยกับเรารับสินค้าไปขายให้ค่าคอมก็คงจะไม่มีใครมาหรอกมันก็เลยใช้มุกแบบ
อืม เออ
หวานก็คือคนเขากระหายงานกันแต่ช่วงนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ไปดึงความกระหายเขามาแล้วก็เออแม่งเหลวว่าเหลว
อืม แต่มันจะดีต่อภาพลักษณ์ขององค์กรเหรอวะ คนก็จะตราหน้านะ
นั่นแหละดิแล้ว
ไม่ค่อยคุ้มนะกูรู้สึก
เขาไม่รู้อ่ะ
อืม
กลุ่มเป้าหมายเขาแบบว่านั่นดีว่าแบบเออคนที่ต้องการหางานก็แสดงว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีเงินใช่ไหมแล้วก็นำเสนอธุรกิจนี้ให้อะไรเงี้ย
อืม เออแบบ
อะไรคุณเออ
อะไรก็ได้ที่ได้เงินแล้วล่ะ
ลองเอาไปขายดูไหมเออแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่เสียหายอะไรเงี้ยนะหรือสตงสต็อกอันนี้กูก็ไม่รู้นะว่าใครสต็อกอะไรเงี้ย
เออ อืม อือ ๆ ๆ
ก็ไม่แน่ใจแล้วก็ดูแบบเออมันก็ดูแบบอะไรวะ นิดนึงนิดนึง
เออๆ
โอเคเรื่องราวในวันนี้ครับขออนุญาตเล่าจากหนังสืออีกแล้วก็คือเป็นหนังสือเล่มเดียวกับที่กูเล่าให้มึงฟังเรื่องของอ่า โจร หนีจากคุกสลับร่าง
อืม อา อา
เออที่หลายคนชอบมากก็คือหนังสือเล่มนี้ครับศพข้างบ้านนะครับของสำนักพิมพ์ปริซึมจากคุณสรจักรเนาะเข้ามารีปริ้นใหม่ก็ที่เราคุยกันว่ามันมีความแบบเราชอบใช่ไหม
อืมใช่
กลิ่นมันแบบมันตลกร้ายมัน bad joke อะ
ใช่ ๆ
เออ วันนี้ก็ bad joke เหมือนกัน
อาอีกแล้ว
แต่ว่า
อืม
ถามว่ามัน horror ไหมมันมันไม่ได้ horror แบบ เรื่องคืนหลอนเหมือนตอนอื่นอะที่แบบเรา ไปหยิบของอ่าของอนุญาตของงานเขียนต่างประเทศมาเล่าเนาะ
อืม
แต่ก็แต่ก็พูดได้ว่ามีคนตาย มีมีการตายแต่ไม่ได้สยดสยองเหมือน
อืม อือ ๆ
horror แบบจัดๆขนาดนั้นแต่ว่ามีความตลกร้ายเนาะ
อือ ๆ
ตอนนี้อาจจะเป็นตอนสุดท้ายที่ได้เล่าเรื่องนี้ครับแต่ว่าจริงๆกูไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าอยากเอามาเล่าให้มึงฟังอีกรอบหนึ่งเออ
อืม อืม
ก็ถ้าเกิดว่าใครลองฟังตอนที่แรกกับตอนนี้ดูศพข้างบ้านมันมีศพข้างบ้านศพ ศพใต้เตียงศพท้ายรถถ้าเกิดว่าทุกคนชอบแนว short horror story สั้นๆของงานเขียนคนไทยอ่ะประมาณสิบกว่าหน้าเออลองไปซื้อดูนะครับเล่มนี้ปกนี้สวยๆมันจะเป็นคอลเลคชันโอเค
อืม เวิร์ก
วันนี้ชื่อตอนว่าดอกยี่โถ
อืม
มึงรู้จักดอกยี่โถไหม
รู้จักชื่อ แต่นึกหน้าตาไม่ออก ดอกยี่โถ
ดอกยี่โถเป็นดอกที่มีพิษ
มีพิษเหรอ?
มีพิษ
อืม
เออมีพิษมีพิษประมาณหนึ่งก็คือถ้าสะสมเข้าไปในร่างกายมากๆก็จะตายได้อะ
อาดอกยี่โถ
เออเป็นดอกที่มีพิษ
อือ ๆ ๆ
เอ รู้รู้ background ของดอกไว้ก่อนนะชื่อตอนว่าดอกยี่โถอ่ะเดี๋ยวกูจะเริ่มอ่านแบบว่า
ครับ
ไม่ไม่ได้ไฮไลท์นะกูจะอ่านแบบตามที่หนังสือเขาเขียนนะแล้วก็จะมีการเอ่อเบรกมามาคุยกันบ้างเออประมาณที่ประมาณนี้อะไรเงี้ยโอเคไหมจะไม่ได้อ่านรวดเดียวโอเค
ได้ครับ
อ่ะจะเริ่มอ่านในมุมมองของหนังสือที่เขาเขียนนะเขาเริ่มต้นที่ว่า อ่านที่จริงเนี่ยบุญสมเนี่ยไม่ค่อยถูกกับโลกกับอากาศยามเช้าสักเท่าไหร่ตัวละครหลักชื่อบุญสมนะเออ
ครับ
ไม่ค่อยถูกกับโลกกับอากาศยามเช้าสักเท่าไหร่หรอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเมื่อลมหนาวเดือนมกราคมเนี่ยพัดกระหน่ำกอกดกอข้าวโพดทั่วหุบเขาให้โอนค้อมลงด้วยจำนน ศัพท์มันจะสวยๆหน่อยศัพท์แบบภาษาไทยเก่าๆอ่ะเออ
อืม
สายลมหนาวชอนชัยเข้ามาในโพรงจมูกของชาวไร่หนุ่มคนนี้จนแห้งและรู้สึกว่าผิวหนังรอบโคนจมูกเนี่ยกำลังจะปริแตกออกหดตัวตึงเขาควักสีผึ้งสีผึ้งทาปากน่าจะเป็นเหมือนลิปมันนะเออทาปากคือแบบก็ทาโคนจมูกทาอะไรไม่ให้มันแห้งนะไม่ให้มันแตก
อืม
เวลาเช่นนี้คือไม่สนุกเลยจะมีสักกี่คนที่ตื่นขึ้นมาขบอีแตนโต้ลมหนาวก่อนฟ้าจะรุ่งก็คือมาเก็บเหมือนเก็บข้าวโพดข้าวโพดนะบุญสมไม่มีวันทำเด็ดขาดเว้นแต่จะเป็นเหตุสุดวิสัย
อืม
เสียงรถดังตึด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 รถแตนตึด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 มาแข่งกับเสียงลมท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วแสงอาทิตย์สีทองลูบไล้อยู่บนขอบเมฆที่ดาดดานไปด้วยปุยนุ่นทางโรยกรวดทอดยาวไปจนถึงกระท่อมไม้ขนาดใหญ่กลางไร่ข้าวโพดมองเห็นแต่ไกลเห็นหมาสีขาวตัวเท่าหัวไม้ขีดสองตัวก็คือเหมือนหมาจรอ่ะเลี้ยงไว้อยู่ไกลเลยอ่า
อือ ๆ ๆ ๆ
ลุกอย่างขี้เกียจค้านวิ่งหาเจ้าของเหยาะๆมาเพื่อต้อนรับไอ้ชายหนุ่มคนนี้ชายหนุ่มคนนี้ผิวเกรียมแดดจอดรถบนลานกดกว้างนี้โดดลงด้วยท่าทีเหนื่อยหน่าย ในมือถือถุงพลาสติกใส่ยาที่ไปขอจากห้องฉุกเฉินเอาไว้ของโรงพยาบาลที่อำเภอที่ท้ายรถมีดอกยี่โถสีชมพูกิ่งยาวกว่าเสียบอยู่ที่ท้ายรถนะฮะเขาสูดหายใจเอาอากาศเข้าไปก็คือก่อนที่จะเข้าบ้านไปหาเมียเออเอายามาให้เมียเอายามาให้เมีย
อืม
พอเข้าบ้านเลยปั๊บหญิงแต่งกายแบบชาวบ้านวัยแก่กว่าบุญสมประมาณหกปีนอนอยู่ตะแคงอยู่บนเตียงไม้นะเอามือกุมหน้าอกแบบเจ็บมาก อ่าเป็นยังไงแล้วเขายังชั่วหรือยังเขาชะโงกตัวเหนือหัวมองมองเมียด้วยสายตาเย็นชา มันมันเต้นเธอบอกตอบประชานะก็คือเหมือนหัวใจเต้นอ่ะเออ
อือ ๆ ๆ
หน้าตาอิดโรยบางทีมันก็สั่นรัวๆเลยใจทรงใจสั่นนี้ น้ำหยดเป็นสายจากตาก็คือร้องไห้ดูรู้ว่าโลคาพยาธิเนี่ยคงเบียดเบียนเอาการอยู่แต่ชายหนุ่มคนนี้คือไม่ได้มีท่าทีที่จะอนาทรมากมายอาจจะเป็นเพราะความเคยชินหรือว่าเบื่อหน่ายก็เป็นได้เพราะเมียก็ป่วยยังไม่หายสักทีอ่ะ
อืม
อ่ะยามาแล้วเขาก็ยื่นซองยาให้ทั้งถุงโดยไม่เปิดถุงมองดูน้ำในขวดที่หัวเตียงแต่ก็ไม่ขยับตัวไปรินให้อันนี้คือมันมีท่าทีแบบ ไม่ดูแลเมียนะมันเป็นหน้าที่ไปเอายามานะครับเออเอามาเอามาแล้วมันก็กินซะอะไรเงี้ย
อืมก็แบบ เออจัดการเอง เออ
เอาฉีกฉีกซองเองดื่มเองแล้วกันอ่ะอ่ะกินซะยื่นไปหญิงสาวค่อยๆยันกายขึ้นนั่งน้ำใสปริ่มขอบตาเป็นส่วนผสมของความเศร้าและอาการเจ็บหน้าอกเธอจะป่วยทุกครั้งที่ทำงานหนักหรือว่าเครียดหรือเจออากาศเย็นจัดซึ่งส่งผลต่อหัวใจต้องการออกซิเจนมากขึ้น ฉันทำให้พี่เนี่ยต้องเดือดร้อนไม่หยุดเลยเธอเรียกชายหนุ่มที่อ่อนวัยกว่านะว่าพี่คือตามธรรมเนียมนะแบบเป็นแฟนกันพี่พี่จ๋าอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าอายุจะน้อยกว่านะอ่ะ
ครับ
เรียกตามธรรมเนียม เมื่อไหร่จะตายตายไปสักทีให้พ้นก็ไม่รู้
หือ
กลัวตัวเองมันเดือดร้อนเนี่ยก็คือแบบเป็นภาระเขาอะนะครับ
อืม อา
ชายหนุ่มไม่พูดอะไรออกจากห้องเงียบๆไปกลับไปที่ท้ายรถหยิบกิ่งยี่โถที่หักมาจากข้างทางบุญสมเอากิ่งยี่โถไปที่ครัวบ้านเดินเดินเลยเมียไปปุ๊บไปที่ครัวข้างในบ้านนะวางพิงกันไว้ ก่อไฟต้มน้ำพลางควักบุหรี่ขึ้นสูบปูดปูดไปอัดควันหนักหน่วงหลายหนวันนี้คือมีงานต้องทำหลายอย่างแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือให้ปุ๋ยไนโตรเจนนะฮะเพื่อเร่งข้าวโพดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นเร่งดอกเงินก็คือก่อนที่จะเตรียมขายนะนะฮะ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะเงินทุนจากนางพูนไร่ผืนใหญ่คงถูกยึดไปแล้วเมียคนนี้ไม่ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์เสียทีเดียว ควันในเตาเริ่มหนาขึ้นชายหนุ่มคว้าไปพัดปากกปัดแรงๆปุ๊บปุ๊บก็มีเสียงเปี้ยเปี้ยเปี้ยจากจากไผ่นะจากพงจากไผ่จากถ่านฟืนอะไรเงี้ยเมื่อไฟในเตาเริ่มคุขึ้นเขาก็หยิบกาอลูมิเนียมก้นดำใส่น้ำวางบนเตา อันนี้จริงคือนางพูนเนี่ยก็เคยบอกไว้ให้รู้ล่วงหน้านะว่าเรื่องโรคหัวใจเนี่ยคือเขาเป็นตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานละก่อนที่จะเจอกับบุญสมแล้วนะเมียคนนี้นะ
อืม อืม
เป็นโรคหัวใจมาก่อนแต่บุญสมเนี่ยซึ่งกำลังจะเข้าตาจนเนี่ยก็คือไม่มีทางเลือกก็เลยนะแต่งก็แต่งว่าอะไรเงี้ย
อืม
หนึ่งว่าเมียจะเป็นโรคมาก่อนนะ หมอเคยบอกว่าการเจ็บหน้าอกเนี่ยสามารถป้องกันได้แต่เนิ่นๆด้วยยาถ้าเกิดว่ารักษาดีมันอาจจะหายได้แต่ระยะหลังมาเนี่ยอาการของเมียคนนี้มันจะกำเริบบ่อยขึ้นจนยาหมดก่อนกำหนดที่หมอจะนัดพอยาหมดปั๊บกว่าหมอจะได้คือไม่มียากินอ่ะเออมันก็ซุดซุดลงเรื่อยๆนะ บุญสมเริ่มตระหนักถึงภาระการเลี้ยงดูคนเจ็บครับ ภาระใช้คำว่าภาระนะคิดกับตัวเองนะเออภาระ
ละอืม อืม
มันจะเป็นเช่นนี้ไปจนแก่เฒ่ากระนั้นหรือบุญสมไม่ใช่ชาวไร่ที่เชื่อในเวรกรรมหรือว่าพรหมลิขิตและไม่เคยคิดจะหยุดชีวิตไว้เพียงแค่ชาวไร่ข้าวโพดนี้ ฝันของเขาเนี่ยไปไกลกว่านั้นชายหนุ่มเคยเข้าไปเรียนต่อในเมืองกรุงเป็นดาวเด่นสำหรับชาวชนบทแถวนี้เลยคือแบบหยิ่งมากแบบแบบไปเรียนกรุงมาไงกลับมาโอ้โหมีความรู้วิชาดีใช่ไหมเออชาวบ้านไม่ค่อยแบบส่งเข้าไปเรียนกรุงเงี้ยหยิ่งผยองมากไม่ยอมคบใครด้วยคนที่เห็นรอบข้างว่าต่ำกว่าไปเรียนเมืองกรุงมา
อืม อืม
มี mindset แต่ว่า ชาวบ้านต่ำกว่าเออเป็น mindset สมมติกูไปอยู่กรุงมาอะไรวะเนี่ยกลับมาทำงานที่บ้านมาเป็นชาวไร่ข้าวโพดอะไรอย่างงี้
เออๆ ๆ
แต่โชคชะตาเนี่ยผันผวนให้ต้องย้อนกลับมาที่นี่เพราะขาดเงินส่งเสียเมื่อพ่อเจ็บหนัก
อืม
และตายด้วยมะเร็งในปอดอย่างรวดเร็วก็คือพ่อเสียไปนะตอนที่เขาเพิ่งเรียนเกษตรได้แค่ปีเดียว
อืม
พ่อทิ้งที่ดินติดจำนองเอาไว้เป็นมรดกให้ซึ่งว่ากันว่ามันกำลังจะมีราคางามหากรัฐบาลอนุมัติสร้างเขื่อน เออ
อืม
ก็คือเป็นพื้นที่ทำเลทองอะที่พ่อทิ้งไว้ให้แต่ถ้าเกิดว่า
อืม
มีคนมาซื้อก็คือทำเลดีเลยนะ
อืม
ชายหนุ่มยอมแต่งกับสาวแก่ข้างบ้านเพื่อรักษาที่ดินผืนนี้เอาไว้การแต่งงานทำให้ที่ดินสองผืนที่มันอยู่ติดกันกลายเป็นไร่ขนาดมหึมากลางหุบเขา
อา
เข้าใจปะ
เข้าใจ เข้าใจแล้ว
เออ
เออ
เมียอยู่อีกผืนหนึ่งบุญสมมีอีกที่หนึ่งที่ที่บอกว่า
อา อยู่ใกล้กันติดกัน
อ่าแต่งก็แต่งว่าถึงจะเป็นโรคเออ
เออ
ก็ยังดีก็ได้ผืนเดียวกันนะ สักวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงินสดเพื่อชีวิตที่มีระดับมากขึ้น
อืม
พ้นไปเสียจากชนชั้นกรรมาชีพเหมือนพ่อเหมือนปู่ บุญสมรังเกียจบรรพบุรุษของตัวเองก็คือแบบเป็นชาวไร่ชาวนาอย่างแม้จะเย่อหยิ่งผยองจองหองอยู่สักหน่อยหนึ่งชาวบ้านหลายคนเนี่ยก็ยังรู้สึกสงสารชายหนุ่มคนนี้อดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยมาต้องจมปลักอยู่ในไร่ข้าวโพดนี้เลี้ยงดูเมียแก่และก็ป่วยคำแนะนำด้วยน้ำใจจึงมีให้ดีเสมอว่าเออเอ็งพาไปหาหมอดูสิหมอนู่นนี่อย่างเงี้ยเออพาไปดูอะไรตำหนักหน่อยเออคนที่มีบำรุงหัวใจชั้นดีเลยเคยหายมาแล้วอะไรประมาณนี้
เออ อืม
หรือว่าปอบเนี่ยมันกำลังจะกินหัวใจละมั้งไปไปให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์หน่อยเออ
อืม อา อืม
เป็นความจริงทีเดียวว่าหากนางพูนหายป่วยเขาย่อมแยกทางเดินโดยแบบไม่มีใครมากดด่าว่าเมียเมียจงเมียเจ็บมาเอาสมบัติอะไรเงี้ยเออดังนั้นคือใครแนะนำยาดีผีบอกอะไรคือไปหมดเลย
อืม
อยากให้เมียหาย
อืม
บุญสมก็นำมาลองปฏิบัติทุกครั้งไปนั่นทำให้นางพูนเนี่ยเข้าใจว่าผัวยังรักยังหวงตัวเองอยู่
อืม
ชายหนุ่มหักกิ่งยี่โถเป็นท่อนๆเห็นยางเยิ้มไหลตามรอยแผลเจ้าของตำรับบอกว่ายี่โถสีชมพูมีฤทธิ์ต่อหัวใจแรงกว่ายี่โถสีแดงใช้ใบต้มน้ำเป็นชาชงอาจจะช่วยรักษานางพูนได้อ่ะยี่โถทั้งหักโกงหักกินสับละเอียดเป็นชิ้นๆใส่ในกาต้ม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 เคี่ยวอีกครั้งหนึ่งให้ยางละลายในน้ำเดือดจากนั้นคือจึงรินใส่ชามโคมเอาไปให้นางพูนดื่ม
อืม
นี่เขาว่ายานี้เนี่ยช่วยได้นะ นางพูนมองดูน้ำสีเขียวในตาคนเขียวอีอีเนี่ยเออมันจะกินจะยากเลยนะ
เออ
ชินแล้วกับการที่จะกินยาสารพัดที่ผัวต้มมาให้ยานู่นยานี้ใครแนะนำมาก็ดื่มหมดคิดว่าผัวตัวเองเป็นห่วงตัวเองนะ
อืม
ยาส่งกลิ่นเหม็นเขียวกระจายทั่วห้องต้มมาแล้วควันแม่งแบบเหม็นเหม็นเขียวทั่วห้องเลยเธอกลั้นหายใจดื่มน้ำนี้จนหมด หลังจากนั้นไม่นานนางพูนก็ตาเหลือกตาค้าง
อืม
หัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงจากสารพิษในดอกยี่โถร่างของเธององุ้มก่อนหัวใจจะหยุดเต้นในท่าบีบตัวโดยมีชายผู้เป็นสามีมองดูอยู่ตรงข้ามด้วยการตกตะลึง
อืม
มองมาถึงตอนบ่ายประกาศผลชันสูตรพลิกศพว่านางพูนเกิดเป็นโรคหัวใจกำเริบตาย อ้าว
อ้อ อืม
อ่ะเมียตายเฮ้ บุญสมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเมียแต่ช่างมันเถอะก็มีคนแนะนำดอกยี่โถมาใช่ไหมก็
ก็
กูไม่รู้อ่ะแล้วมันมีผลอะไรก็ไม่รู้ไงเออก็ให้กินก็อ่ะช่างมันเถอะเธอตายไปแล้วหลังจากนั้นหนึ่งปีบุญสมก็เจรจาขายที่ดินทั้งหมดนี้ได้เงินมาหลายล้านเลยที่ดินสองผืนรวมกันเป็นเป็นของผัวด้วยไหม
เออ อืม อืม
เมียตายเป็นของผัวอ่ะขายได้เงินมาหลายล้านมากเขาอพยพไปอยู่ทางใต้เปลี่ยนชื่อเป็นพิชิต
เออ
จากบุญสมเป็นพิชิตพ้นจากข้อครหาทั้งปวงลืมความเป็นบุญสมหมดเลยลืมความเป็นชาวนาหมดเลยกูคือพิชิตที่มีเงินหลายล้านไปอยู่ภาคใต้ พิชิตในวัยยี่สิบเจ็ดกลายเป็นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ที่เปี่ยมเสน่ห์ในตาสีน้ำตาลกับผมละเอียดอ่อนนั้นทำให้ดูอ่อนโยนเวลาหัวเราะคือโลกทั้งใบก็จะหัวเราะไปกับพิชิตนี้ด้วยชายหนุ่มเปิดร้านขายสุนัขเป็นฟาร์มเล็กๆเออขายขายหมาไงก็คือชอบหมาจะเลี้ยงหมาอยู่สองตัวใช่ไหมตอนแรกหมาจรจำได้ไหมเป็นคนรักหมาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม ๆจำได้
โดยมีสาวใหญ่เจ้าของร้านเป็นผู้ร่วมทุนด้วยมีคนลงทุน
อืม
น่าแปลกที่ทั้งสองคนนี้สนิทสนมกันดีพิชิตมีผิวพรรณสดใสดูมีอำนาจฉลาดทันคนต่างจากนางยุพินยุพินก็คือเจ้าของร้านคนร่วมทุนนะ
เออ
หญิงไม้วัยสามสิบสองปีอ้วนมอต่อสั้นเป็นมะขามข้อเดียวผมหยิกย้อมทองสยองขวัญเป็นย่อมรับกับการที่เป็นเป็นวัยทองแล้วเออก็คือแบบนิ้วใส่ทองใส่ทองนะก็คือเป็นตัวคนอ้วนๆท้วมๆนะ
อืม อืม
รูปร่างเทอะทะพูดจาโผงผางเป็นเจ้คนหนึ่งแต่ก็มีความรู้กันน้อยนิดมีแต่เงินก็อ่ะลงอ่ะลงทุนแล้วอ่ะลงไปมีแต่เงินนั่งนับเงินบูดบุหรี่ปุ้ยปุ้ยออกไปเออวันนี้ขายได้กี่ตัวอะไรงี้ก็ดาวบอกพิชิตไปนะ หญิงสาวหลายคนมารุมล้อมชายหนุ่มคนนี้ก็เข่าทรุดเลยคือเมื่อทราบว่าการแต่งงานอย่างเป็นทางการระหว่างพิชิตกับยุพินอ่ะเอ้าแต่งงานแล้วเหรอแต่งงานกับคนร่วมทุนพิชิตนะแต่งงานกับนางยุพินเออ
อืม อืม
ไม่มีใครกล้าว่าเอ้ยเข้ากันดีหรือว่าไม่เข้ากันดีถึงแม้ว่าทางด้านรูปร่างที่แบบเข้ากันได้ไงวะแต่ในทางฐานะคือพิชิตก็มีเงินหลายล้านเนี่ย
อา
เออทุกคนก็ ชาวบ้านก็อ๋อก็บอกกันดีแหละบอกกันดีแหละอ่ะพิชิตก็ไม่ได้แบบว่ามีข้อคอรหาอะไรก็อ่ะก็แต่งไปทั้งสองดูจะไปด้วยกันได้ดีกิจการฟาร์มสุนัขเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากหลังจากนั้นคือคู่สมรสเนี่ยก็หันมาเอาดีทางนากุ้งเออ
อืม
ว่ากันว่านากว่าห้าสิบไร่เนี่ยทำรายได้จากการเปิดนาครั้งละกว่า สามแสน กว่าบาททรัพย์สินยิ่งงอกเงยเข้าไปใหญ่
อืม
เมื่อมีทรัพย์สมบัติปั๊บพิชิตเริ่มเที่ยวเตร่ปล่อยตัวเลือกกินแต่อาหารรสเลิศตามภัตตาคารดื่มเบียร์สูบบุหรี่จัด
อืม
บางครั้งไม่กลับบ้านคู่สมรสเริ่มมีปากมีเสียงกันนางยุพินนะ
อืม
สามปีให้หลังนางยุพินป่วยกระสอบกระแสหมอสันนิษฐานว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายบางส่วนเธอลดบุหรี่ลงเหลือเพียงวันละห้ามวนเท่านั้น
โอ้
ห้ามวนเออ
โอ้ นี่คือลดแล้วใช่ไหม?
จากนั้นคือใช่ลดแล้วจากนั้นคืออาการก็คือยังคงทรงตัวแล้วก็ทรุดลงไปเรื่อยนะ
อืม
หกเดือนหลังจากนั้นที่นอนสมอยู่บนเตียงนางยุพินก็ถึงแก่ความตายอย่างสงบด้วยโรคหัวใจ โดยมีสามีหนุ่มนั่งเคียงข้างตามลำพังในบ้านเดี่ยวราคาประมาณสามล้าน ที่ปลูกดอกยี่โถสีชมพูไว้หน้าบ้าน
เอ
อ่า
เออ
ว่ากันตามหลักอาชญาวิทยาคือผู้ที่กระทำฆาตกรรมสำเร็จโดยไม่รับโทษทัณฑ์เนี่ยมีแนวโน้มจะทำฆาตกรรมครั้งต่อไปง่ายขึ้นและแนบเนียนขึ้น
อืม อืม
อ่า พิชิตขายกิจการทั้งหมดทั้งนากงนากุ้งทั้งฟาร์มหมาขายหมดย้ายเข้ากรุงมีทรัพย์สินในมือนะกว่าสิบกว่าล้านบาท
อืม
แต่เขายังขยันหาเงินเข้าตัวแบบไม่รู้จักเลิกเลยชายหนุ่มเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นสหรัฐ
เออ
บุญสมเป็นพิชิตพิชิตเป็นสหรัฐ
อืม
สหรัฐจะลืมเรื่องราวของบุญสมและก็พิชิตไปทั้งหมดเป็นคนใหม่นะฮะ และเช่าที่เปิดร้านขายสัตว์เลี้ยงแบบมีเกรดสำหรับคนรวยเปิดร้านสัตว์อีกรอบหนึ่งแต่พรีเมียมละหมาคือแม่งแพงมากเออแพงมากนะ สำหรับคนรวยเท่านั้นอาทิเช่น นอกจากหมานะยังมีแบบกิ้งก่าอีกัวน่าอย่างเงี้ยนกแก้วเมซอนแมวเปอร์เซียหมาพอมเมเรเนียนคือแบบแต่ตัวคือแม่งแพงมากเว้ย
อืม อา หายาก เออ
เท่ากับว่ากลุ่มเป้าหมายที่จะเดินเข้ามาในร้านของสหรัฐก็คือมีเงินใช่ไหม
อืม
จะจะมีเงินอยู่แล้วระดับหนึ่งเขามาเลือกซื้อสัตว์นี้ สหรัฐในวัยสามสิบสามเนี่ยกลายเป็นชายร่างท้วมที่อบอุ่นก็คือแต่ก่อนอันนี้คือดื่มกินใช่ไหมดูดบุหรี่ก็อ้วนๆไงเออแต่ว่ายังมีความเป็นหุ่นหมีแบบเป็นเสียๆที่แบบน่ากอดอยู่
อา อา
อ่ะในตาสีน้ำตาลปรากฏวงถุงใต้ตาเล็กๆน้อยๆแต่ผมที่ละเอียดอ่อนเนี่ยก็ยังทำให้ดูอ่อนโยนนะและด้วยสัตว์เลี้ยงที่น่ารักในร้านน่ะคือติดองค์ติดแอร์สะอาดสะอ้านมากทำให้เขามีโอกาสได้พบหญิงรักสัตว์มากมายทั้งสาวแก่แม่ม่ายและคนในวัยเดียวกัน สารัตไม่ได้สนใจใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษเขายังคงดื่มเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่จัดไปเรื่อยๆมีความสุขและเงินแม่งแบบใช้ให้ตายก็ไปหมดตอนนี้
อือฮึ
จนวันหนึ่งเสียงกระดิ่งดังกรุ้งกริ้งมาจากหน้าร้านเมื่อเงยหน้ามองปั๊บชายหนุ่มก็เห็นหญิงสาวท่าทางบอบบางผลักประตูกระจกเข้ามาเธออยู่ในชุดกระโปรงจีบลายกุหลาบเล็กสีชมพูอ่อนครับใส่ดงใส่เดรสคือแบบดีมากเลยแม้แต่กระเป๋าถือก็เป็นลวดลายเดียวกันท่าทางเธอประหม่ามาก
อืม
เออ คือคือดิฉันเอออยากชมนกแก้วสีเทาที่อยู่ในกรงหน้าร้านนะคะถ้าถ้าไม่รังเกียจนะคะ เธอชี้นิ้วบางๆของเธอไปที่นกแอฟริกันเกย์สีเทาอยู่หน้าร้านผิวของเธอบอบบางซีดขาวเหมือนคนป่วยบางจนเห็นเส้นเลือดสีเขียวลำลายใต้ผิวหนังก็คือเป็นคนขาวมาก
อืม
อ๋อได้สิครับได้สิครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับสารัตเดินไปเปิดกรงด้วยท่าทางที่สง่าผ่าเผยเขายื่นมือให้มันเกาะพางพูดว่าสวัสดีอ่าไหนลองพูดสวัสดีสิทักทายแขกหน่อย แล้วมันก็พูดว่าสวัสดีตอบเหมือนถูกฝึกมาอย่างดีพลางรับเมล็ดทานตะวันไปขบเปลือกอย่างรวดเร็ว
อืม
หญิงสาวหัวเราะเบาๆท่าทางเหนื่อยอ่อนสารัตรีบหาเก้าอี้ให้นั่ง โอ้คุณดูจะชอบนกตัวนี้นะครับเนี่ยอ่ะ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าซื้อไปเลี้ยงมันมันจะบินหนีไหมคะมันพูดเก่งจังเลย
อืม
เหมือนเธอจะหอบหายใจเมื่อพูดจบแต่ละประโยคคือแบบเหมือนเหนื่อยนะเหมือนเหมือนมีโรคมาอะไรประมาณเนี้ย
เออ
แอฟริกันเกย์เนี่ยเป็นนกแก้วที่เลียนเสียงมนุษย์และก็เสียงรอบกายได้เก่งสุดในโลก
อืม
กล่าวกันว่าหากคุณเลี้ยงไว้ข้างโทรศัพท์เนี่ยคุณจะจำแนกไม่ออกเลยว่าเสียงกริ่งที่ได้ยินคือมันเป็นเสียงนกหรือว่าเสียงโทรศัพท์ไปเออก็คือเลียนเสียงได้หมดเลย
เออ อืม
ราคานกที่ฝึกดีแล้วนกฝึกมาแล้วด้วยนะ
อืม
อยู่ราวๆประมาณห้าหรือหกหมื่นบาท
โอ้
หญิงสาวไม่มีท่าทีสะทกสะท้านเมื่อได้ยินราคาอ๋อห้าหรือหกหมื่นบาทเหรอคะก็มีมีกำลังจ่ายอะแล้วเออเขาพูดอะไรได้อีกบ้างคะเออมีมีประโยคอื่นไหมอะไรเงี้ย ก็ถามซ้ำๆนะนอกจากสวัสดีมีอย่างอื่นไหมสารัตพอใจที่จะแสดงความสามารถอันเป็นเลิศให้กับทนกตัวนี้ให้เธอเห็น
อืม
เอ่อถ้าคุณจินตนานะครับผู้หญิงคนนี้ชื่อจินตนานะ
อืม
ถ้าคุณจินตนาครับเปิดกรงก่อนให้เขาออกมาเดินเล่นในตอนเช้าเนี่ยคือเขาจะพูดว่า good morning อ่าพูดภาษาอังกฤษนะเออแต่ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยเขาจะพูดว่า
อืม
good evening เออคือแบบโอ้จริงเหรอคะแสดงว่าเขารู้ตอนเช้าตอนเย็นนี่เหรอเนี่ยอ่าและรู้ความหมายของสิ่งที่พูดด้วยเหรอคือแบบตกใจมากนะคือถูกฝึกแบบฉลาดมากนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังทึ่งว่าปรากฏการณ์นี้คือนกมันรู้เวลาได้ไงเว้ย
อืม อืม อืม
ทั้งสองคุยกันอย่างออกรสชาติด้วยชอบแบบความเป็นนกแก้วด้วยกันชอบสัตว์เหมือนกันนะเออคุยหัวเราะกันก็มีนกคงนกแก้วเกาะอยู่ที่มือสารัต และที่เหนือกว่านั้นเนี่ย สารัตชอบที่ดินสิบสองไร่แถวสุขุมวิทของเธอคุยกันไปคุยมาอ๋อคุณมีที่ดินเหรอครับกับตึกแถวไว้เช่าด้วยเหรอแถวสุขุมวิท
อืม
กลางเมืองและอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะของเธอเนี่ยบอกว่าเออพอดีฉันป่วยเป็นโรคหัวใจนานๆครั้งจะแบบจะต้องไปหาหมอบ้างอะไรอย่างนี้นะ
อืม
อ่ามีที่ดินร่ำรวยบวกเป็นโรคหัวใจก็คือเข้าทางไอ้สารัตใช่ไหม
เออ
อ่า อ๋อไม่ไม่ไม่หรอกเริ่มคิดกับตัวเองเขาไม่ได้หวังแต่งงานเพื่อเอาสมบัตินั่นอาจมันอาจจะเป็นผลพลอยได้ก็ได้ถ้าเกิดว่าเออแยกกันอยู่แล้วก็มีคนหายไปอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันเออถ้าคบจริงก็คงคบด้วยความรักละมั้งคิดแบบนั้นนะ
เออ
สุขภาพของเธอก็ก็มันเป็นเรื่องของเธอที่มีมาตั้งนานแล้วถูกไหมเราก็มีหน้าที่ต้องดูแลเธอสาระก็คิดแบบนั้น
อืม
จินตนาอาจจะอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นานนักเพราะแม้แต่เพียงนกมาคอกรีดร้องเนี่ยเสียงนั้นก็ทำให้เธอเป็นลมลมพับได้ก็คือมีนกตัวหนึ่งคือกรีดร้องมันก็ตกใจแล้วแบบพอตกใจปั๊บก็หืดหอบอะ
เออ ๆ
เออแบบเออเหมือนแบบหายใจไม่ทันแล้วมันนะเออดูอ่อนแอมากและแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพียงครึ่งชั่วโมงเนี่ยสาระก็ตัดสินใจจะให้ผู้หญิงคนนี้คือน้ำจินตนานะเป็นคู่ชีวิตคนที่สามของตัวเองเลย
อืม
ก็คือจะจีบตกลงปลงใจและจะแต่งงาน ในคืนที่เปล่าเปลี่ยวท่ามกลางแสงเทียนของการออกเดทครั้งที่ห้านี้แอลกอฮอล์ในกระแสเลือดแดกกระตุ้นให้สารัตเนี่ยออกปากขอแต่งงานกับผู้หญิงสาวสวยคนนี้ผู้อาภัพได้อย่างไม่เคอะเขินเธอถึงกับเป็นลมชั่วขณะหนึ่งคือไม่เคยเจอเรื่องตื่นเต้นแบบนี้มาก่อนเนี่ย
อือ ๆ
ไม่ค่ะจินจินไม่คู่ควรกับคุณหรอกจินจะอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นานแค่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวคุณต้องดูแลจินนะอย่าให้อาการเจ็บป่วยของจินเนี่ยกลายเป็นภาระกับผู้ที่แสนดีและก็มีน้ำใจแบบนี้อย่างคุณเลยไปเจอกับผู้หญิงคนอื่นเถอะเออก็คือแบบ เดี๋ยวกูก็ไปแล้วว่ะอย่ามาคบกับกูเลยอย่ามาแต่งงานกูเลย
อืม อืม
สารัตนึกขำคำพูดของหล่อนแต่บทที่ต้องแสดงตอนนี้คือบทของชายหนุ่มผู้มีภูมิฐานและก็จริงจังในชีวิตเขากล่าวแล้วก็กล่าวต่อว่าถึงความรักแรกพบอันบริสุทธิ์นี้เนี่ยหัวใจมันเปล่าเปลี่ยวและความอาวรณ์โหยหาคู่ชีวิตมากกว่าสามสิบสี่ปีเต็มๆเธอคือยอดหญิงในดวงใจที่เขาจะต้องปกป้องจนกว่าจะตายอ่ะก็ผมมันนะไม่เป็นไรนะครับผมจะดูแลคุณเองประมาณนั้น
อืม
เออ เขาหมายถึงชีวิตจะหาไม่จริงๆนะก็คือ ก็หวังสมบัติแหละเอาจริงนะแผนการนั่นคือหวังสมบัติด้วย
อา เออ
แต่ว่าก็ตีเดียนไปก่อนจินตนาไม่ตอบรับคำขอแต่เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธหลังอาหารมื้อค่ำปั๊บเบนซ์เมอร์เซเดสคันงามพาเธอกลับบ้านที่ปูด้วยหินอ่อนทั้งหลังที่สารัตนั่งเคียงข้าง การแต่งงานมีขึ้นในสามเดือนถัดมาแขกเหรื่อบางตาเพราะทั้งสองฝ่ายต่างมีสมถะฐานะด้วยกันทั้งคู่ไม่ครบผู้คนแต่ก็เป็นงานพิธีที่ไม่อาจจะลืมเลือนได้
อืม
หญิงสาวบอบบางคนนี้เป็นลมหลายครั้งกว่าพิธีจะดำเนินจนจบได้คือเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวหายใจไม่ทันอะไรเงี้ยคือแบบเหนื่อยมาก
เออ
คู่สมรสไปฮันนีมูนหนึ่งสัปดาห์กันที่ยุโรปสมรสครั้งที่สามไม่ทำให้กระแสการเงินของสหรัฐคล่องตัวเพิ่มขึ้นแต่ประการใดก็คือมีเงินมากจะไปไหนก็ไปได้หมดอะ
อืม
ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของจินตนาเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่อาจแปลเป็นเงินได้หากเจ้าตัวไม่อนุญาต รายจ่ายค่าเช่าตรงเช่าตึกเนี่ยคือพอกับการกินอยู่แล้วคือแบบไม่ต้องทำงานอ่ะเออมีรายจงรายจ่ายจากการเช่าตึกหมดแล้วแต่หากนำทรัพย์สินทั้งสองฝ่ายมาวางรวมกันแล้วปั๊บเนี่ยอนาคตของสหรัฐคือสดใสแน่นอนคือกูอยู่กินสบายชิลกูไม่ต้องเปิดร้านอะไรแล้วกูอยู่ชิลมากถ้าจินตนาตายนะ
เออ
หลังแต่งงานสารัตย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกับภริยาในบ้านของผู้หญิง
อืม
บนเนื้อที่สองไร่กลางกรุงสุขุมวิทเลยนะ
โอ้
จินตนาชอบปลูกต้นไม้แล้วก็เลี้ยงนกแก้วพันธุ์หายากชนิดแบบเออไอพวกเมซงเมซอนนกแก้วที่แบบเจอที่ร้านนะคือเลี้ยงหมดเลยเอามาหมดเลย
อา เออ
การได้ออกกำลังรดน้ำพรวนดินแต่ละวันคือทำให้เธอมีสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นมากเว้นแต่อาการเจ็บหัวใจเป็นระยะก็ยังคงมีอาการเจ็บหัวใจอยู่ซึ่งถ้าเธอไม่น่านิ้วยกมือกุมอกด้านซ้ายและเอียงตัวทางด้านข้างเนี่ยก็คงไม่มีใครรู้ว่าเธอป่วยที่เหลือคือปกติเลย
ติ อืม
แม้แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่เคยตรวจจับร่องรอยผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้เลยสักครั้งเดียวแต่คือมีการเจ็บแป๊บไปบอกหมอว่าคือจู่ๆมันจะมาก็มาแต่หมอบอกปกติดีนะเอาเอาลองเอายาไปทานดีไหมหรือว่าลดความแบบความตึงเครียดลงหน่อยถ้าเกิดว่ามีอะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางเนี่ยคือหมอก็แนะนำมา
อืม
นอกจากทำสวนเลี้ยงสัตว์นี้เนี่ยสิ่งโปรดปรานอีกประการหนึ่งก็คือจีนาชอบปรุงอาหารจีนเว้ย ฝีมือของเธออยู่ในระดับแบบเลิศเลอมากคือทำอาหารเก่งมากดังนั้นคือน้ำหนักของสหรัฐคือเพิ่มพรวดอย่างรวดเร็ว ด้วยขาหมูตุ๋นเครื่องยาในแต่ละวัน กระเพาะปลาน้ำแดงคือ เป็นเป็นแบบเหมือนแบบเชฟมาก่อนอะเออ ทำอาหารเก่งมากเว้ย ในเวลาเพียงสองปีสหรัฐถึงกับต้องไปหาหมอต่อเนื่องจากปริมาณคอเลสเตอรอลสูงถึงขั้นเป็นอันตราย ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคหัวใจขาดเลือดคือระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็การสูบบุหรี่ความดันสูง และการเกิดเป็นสหรัฐนะคือแม่งมีครบหมดเลยก็คือพร้อมเป็นโรคอ่ะเออแบบบุรงบุหรี่เหล้าได้กินมาคือแม่งเริ่มทำงานตอนนี้ละ สองเดือนหลังจากไปหาหมอสหรัฐเริ่มปวดหัวใจทีๆจินตนาเฝ้าดูด้วยความห่วงใยอาการของเขาแต่ทรุดลงอย่างรวดเร็วจินตนาคือแบบโอ้แต่อ๋อคุณป่วยแทนฉันหรือเปล่าเนี่ยเออดูคุณไม่ค่อยดีนะระดมยาทั้งแผนปัจจุบันและก็แผนโบราณมาไทยและก็จีนคือเอามาช่วยสามีเต็มที่เลยสหรัฐต้องฝืนใจดื่มยาต้มเหม็นเขียวหลายชนิดและแล้วสามเดือนต่อมาค่ำคืนที่โหดร้ายก็มาเยือนชายหนุ่มคนนี้ ตาเหลือกตาค้างหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงร่างงองุ้มก่อนหัวใจจะหยุดเต้นไปในท่าบีบตัวโดยมีผู้หญิงผู้เป็นภริยาเนี่ยมองดูอยู่ตรงข้ามกันด้วยการสงบ สาระตายแล้ว ทิ้งจินตนาให้อยู่เผชิญโลกใบนี้ต่อไปตามลำพังคงอีกนานกว่าเธอจะคิดแต่งงานใหม่เป็นครั้งที่สี่เพราะสามีทั้งสามคนของเธอล้วนตายด้วยโรคหัวใจทั้งหมด
อา
มันช่วยให้ทรัพย์สินของเธองอกเงยอยู่ก็จริงแต่ควรทิ้งระยะให้พองามจินตนาจึงต้องอยู่เป็นโสดอีกครั้งในบ้านที่ปูด้วยหินอ่อนมีต้นดอกยี่โถสีขาวปลูกที่ซุ้มหน้าบ้าน ดอกมันขาวสะอาดดังหิมะแต่เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักเภสัชศาสตร์ว่ามันคือสารพิษที่กระตุ้นหัวใจอย่างรุนแรงที่สุด
เออ
จินตนาชอบดอกยี่โถสีขาว เป็นไง
เออ เออ อย่าบอกนะ
ผี ผีเจอผี
เออ
ก็คือก็คือถ้าถ้าตามตามแฟกอะดอกยี่โถสีขาวอะมีฤทธิ์แรงกว่าดอกยี่โถสีชมพูที่สหรัฐมันใช้
อา แรงกว่าอีก ก็เลย
เออแรงแรงกว่า
คุยก่อน
เออแล้วถ้าเปรียบเทียบก็คือความความเหี้ยกว่า
<chuckles> เออมันเข้มกว่า
เออ จินตนาคือกูทำมาก่อนมึง
เออ
เออแล้วกูก็ซีเนียนว่าก็กูเป็นโรคหัวใจใช่ไหมที่แบบหมอไม่หมอตรวจไม่เจอจริงคือตัวเองไม่เป็นแต่แบบโอ้ยอ่อนแรง
ไอ้หนุ่ม เออ เออ
เล่นละครมาทั้งหมด
เออ
เออหมอตรวจไม่เจอแล้วคือสาระมันก็ตายหา <laughs> เพราะเจอคนประเภทเดียวกัน
และสารัตมันก็ กินฉ่ำเหมือนกัน หมายถึงว่าดุดันเหมือนกัน
เออ
แอกทิวิตีของนาง
ก็กี่ กี่คนน่ะบุญสมเวอร์ชันบุญสมใช่ไหมเวอร์ชันเวอร์ชันพิชิตสองคน
เออ เออ อืม อืม เออ
จินตนาคือคนที่สามไง
อา
เออแต่สำหรับสำหรับจินตนาเนี่ยอาสารัตอะคือคนที่สี่
อา
คืออยู่กูเยอะกว่า
เข้มกว่า
กูกูทำมาเยอะกว่ามึงเออเข้มกว่ามีประสบการณ์มากกว่า
เข้มกว่าจ้ำกว่าไอ้หนู เออ
ประมาณนั้นประมาณนั้นเป็นไงมึงชอบไหม
เออ ชอบ ๆ แม่งแบบ แม่ง แม่งหักดี แต่แบบว่ามันถามว่าซับซ้อนไหม
เออไม่ซับซ้อน
เออ แบบมันเฮ้ย
เออไม่ซับซ้อน
เอา เอาเลยเหรอ
ไอ้กูอ่านได้กูกูกูกลิ่นมาละแบบกลิ่นมาตอนแบบว่าหมอไปหาหมอแล้วหมอตรวจไม่เจอแบบอืมเหี้ยอะไรวะ
เออ เออกูก็งงว่าแปลก
กูว่า
ๆ ทำไมหมอไม่เจอ บ้าหรือเปล่า
ใช่ ก็มึงแบบแต่งงานแล้วแบบโดนขอแต่งงานมึงก็ยังแบบอ่อนละทวยแบบหายใจเต้นไม่เป็นจังหวะนกร้องมึงยังเพลีย
เออ เออ
นกร้องเออแล้วไปหาหมอหมอมึงก็ตรวจไม่เจอได้ไงวะกูเริ่ม
เออ หมอบอกไม่มี เออ หมอจะตรวจไม่เจอได้ไง
ว่าตังหงิดตังหงิดแล้วนะ
ตอน
ไอ้จินตนาที่แบบตังหงิดตังหงิดแล้ว
เออ แปลก ๆ นะเราอะ
เออ
<laughs>
แปลกๆแล้วพอมาเฉลยว่าอ๋อไอไอสิบสองไร่บนสุขุมวิทแม่งมีดอกยี่โถสีขาวปลูกหน้าบ้านก็
เออ โอเคเข้มกว่าอีก
โอเคเคลียร์
เข้มกว่าอีก
ประมาณนั้นอ่ะถ้าใครฟังแล้วชอบนะครับผลงานเขียนของคุณสรจักรศพข้างบ้านอันนี้คืออยู่ในศพข้างบ้านนะแต่ว่ามันยังมีอีกหลายตอนมากๆถ้านับรวมๆแล้วจะเกือบยี่สิบตอนอ่ะ
ครับผม โอ๊ย
อีกเออ
เพลิน ๆ
อีกเยอะมาก
อืม
มันมันจะแนวแนวนี้หมดเลยเว้ยมันจะแนวนี้หมดเลยแล้วจะมีเรื่องหนึ่งแบบอยากอยากแบบคุยกับมึงมากแม่งแม่งแม่งเป็นเรื่องแบบคนมันทำแท้งเว้ยแล้วแม่งหักมุมแบบเหี้ยมากอะหักมุมแบบเหี้ยสัตว์อะ
เออ อา
<laughs> คือแบบมาหาหมอใช่ไหมแล้วหมอบอกว่าเฮ้ยคุณคุณจะทำจริงเหรอมันไม่ดีนะอะไรอย่างงี้เออแล้วหมอแต่แต่หมอเปิดคลินิกรับทำแท้งนะตอนแรกคือแบบเฮ้ยคุณจะทำดีเหรออะไรเงี้ยไปมาก็เออถ้าคุณตัดสินใจจะทำอะก็เราก็ยินดีก็ยินดีทำได้แล้วกันแล้วก็อะไรวะนะเหมือนล่อๆแต่คือไม่อยากเล่าตอนจบเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
เออ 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 อืม เออ
spoil เกินไปไปไปอ่านเอง
อืม เส้นประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เออเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์มันประมาณไหนโอเค
ได้ เออ เออ
อ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับของปริซึมคือเขาครบคอลเลคชันของคุณสรจักรมันจะมี สี่ห้า เล่มมันก็จะปิดนะเป็นคอลเลคชันลองไปหาดูเล่มหนึ่งไม่แพงครับสองร้อยกว่าบาทแล้วยิ่งงานหนังสือน่าจะลดเหลือร้อยปลายๆด้วยมั้งช่วงนี้งานหนังสือมันจะเออลองลองไปหยิบมาดูนะครับเป็นเรื่องสั้นแล้วก็เบรกอ่านได้อ่านสิบกว่าหน้าแล้วก็เบรกไปทำอย่างอื่นเงี้ยแล้วก็มาต่อเรื่องใหม่ก็ได้แบบเพลินๆนะไม่ใช่เรื่องยาวแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคืนหลอนตอนหน้าครับผมขอบคุณทุกคนมากครับไปแล้วครับ
อา